สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ที่ช่องต่อ AJ TOR NAKAMA วันนี้เรามาส่งตู้กันนะครับ เป็นตู้ Store กว้าง 1.50 เมตร สูง 2.70 เมตร มา โอเคครับ ครับผมขับรถดีๆครับพี่ แล้วเราก็วางตู้ได้สำเร็จนะครับ ครับ ตอนนี้เรากำลังเก็บสีทำความสะอาดกันอยู่ แล้วเดี๋ยวเราจะเข็นเข้าที่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นรถที่เราขนตู้ Store มานะครับ เป็นรถสไลด์ ใช้บริการติดต่อได้นะครับ รถอยู่ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ถ้าใคร มี เหตุที่ต้องใช้รถติดต่อมาที่ผมได้เดี๋ยวผมติดต่อฮะ ทาง คุณตั้ม โอเคครับ บริการ 24 ชั่วโมง